มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย รู้จักคำนำเรื่อง บทที่ 5 ไปโรงเรียน ตอนที่ 2 กับครูหมิวกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวก็จะพาเด็กๆมารู้จักคำนำเรื่องต่อจากเมื่อวานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ บทที่ 5 ไปโรงเรียน รู้จักคำนำเรื่อง เข้า ขอเอาเขาไม้โทเข้า หิ้ว หออิวอหิว ไม้โทหิ้ว เรียน รอเอียนอเรียน ปิ่นโต ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต กระเป๋า กอรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า โรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน หน้า หอนออาหนาไม้โทหน้า หนังสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ โบกมือ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ น้อย นออยอนอยไม้โทน้อย ส่งเสียง สอโองอส่งไม้เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง ต่อ ตออตอไม้เอกต่อ เอิกเอิก อเอกอเอิกไม้ตรีเอิก อเอกอเอิกไม้ตรีเอิก เอิกเอิก และนี่ก็คือคำศัพท์รู้จักคำนำเรื่องในบทที่ 5 ไปโรงเรียนนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้ว เราไปทำงานในสมุดกันต่อเลยค่ะ และงานในวันนี้นะคะก็เป็นการฝึกเขียนรู้จักคำนำเรื่องในบทที่ 5 ไปโรงเรียน ต่อจากเมื่อวานค่ะเด็กๆ จะสังเกตได้ว่าในการฝึกเขียนงานในสมุด คุณครูจะพานักเรียนเขียนวันที่ก่อนเสมอนะคะ ฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่ให้ถูกต้องและสวยงามตามคุณครูหมิวกันด้วยนะคะ เมื่อคัดคำศัพท์กันเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมวาดภาพตกแต่งผลงานของตนเองให้สวยงามกันด้วยนะคะเด็กๆ และเมื่อใครทำเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปผลงาน อวดเพื่อนๆ และครูหมิวได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ